ครับ พอดีผมผ่านมาครับ จะไปธุระที่ในตัวอำเภอครับ เคยผ่านมาเจอกระท่อมหลังน้อยๆครับ บรรยากาศทางเข้าครับ ดูบรรยากาศทางเข้าก็ทางเข้าสวยงามครับ ถึงจะไม่กว้างแต่ทางเข้าสำหรับปั่นจักรยานเข้าไปเดินเดินเข้าไปก็ได้ครับพี่น้องครับผม บรรยากาศดีดีครับอยู่ตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้องทางเขาป่าบื้อครับปลูกอื้อทางเขาป่าเขาวานครับผม บรรยากาศก็ดีนะพี่น้องนะแต่ว่า จังหวะนะครับพี่น้องเจ้าของเขาบ่อยู่แต่ว่าเขาเบิ่งนำทางครับทางเขาไปครับพี่น้อง ครับผมบรรยากาศก็ดีครับปลูกขิงไข่ข้างทางเขา ปลูกขิงไข่ปลูก ใบกะเพรา หมดเลยครับผม ทางเขาก็ทุดอยู่เลยนะ ถือว่าเขาเฮ็ดดีอยู่ครับผม เจ้าของเราสงสัยเขาไปเฮือนครับ ผมทางเขาพี่น้องทางเขาเราเนี่ย ทางเขาก็ดีบรรยากาศนะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งกระท่อมหน่อยครับผมพอดี ทางผ่านไปธุระครับผมไปธุระครับ ทางเขาครับปลูกกิ่งไข่ครับตะไคร้ครับ บรรยากาศก็ดีครับอยู่ทิศทางดำนำ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับเดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆตรงนี้ครับ มาเลาะครับผมมาเลาะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งชมครับเถียงนาน้อยครับผม เริ่มมีแซ่เขา ลองเบิ่งจักหน่อยครับเบิ่งกระท่อมหน่อย มีสาหน่อยนะครับผมมีสาด้วยครับ เลี้ยงกบบ่เลี้ยงปลา น่าอยู่แห้งครับนี่ เถียงนาหน่อยเราไหม เป็นตะมวนครับผมเป็นตะนอนใส่เบ็ดครับผม นอนใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาครับพี่น้องครับผม ยอดเลย มักบรรยากาศข้างในครับผมเข้ามาข้างในก็เป็นตะอยู่เลยครับผมมีหม่องนั่ง หม่องพักหม่องเซาแล้วก็มีทางย่างครับ แปลนดีไหม ถึงสิก่อไผ่ก็อยู่ติดเถียงแต่ว่าอัน น่าอยู่ไหมครับห่มไผ่ไม่เย็นดีขนาดเลยไหม ห่มไผ่ห่มหยังแล้วก็มีสระน้ำน้อยๆครับหอยก็หลายๆทางย่าง หม่องนั่งครับผมนั่งก่อน น้องเอ้ยมาแล้วก็นั่งพักผ่อนครับผมเดินทางมา เมื่อยๆครับผมขับรถมอไซค์แม่งก็ไซค์ เบิ่งพี่น้องก็เป็นตาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาบ่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเถียงไร่เถียงนาเพิ่น หม่องเซาก็เป็นตาม่วนครับหม่องดังไฟดังหุงข้าวก็ได้ เบิ่งเด้อล่ะครับผมสังกะสีเก่าๆเฮาเองนี่สังกะสีขาดอีกแผ่นหนึ่ง โอ้ย มีไม้เย็นโอ้เย็นดีพี่น้องลมพัดป่าเขาว่อยๆครับผม นี่ทางย่างเข้าไปครับผมย่างเข้าไปชื่นชมวิวก็ได้ปลาก็หลายๆพุ่น ปลาก็หลายครับผมปลาธรรมชาติปลาเลี้ยงปลาปนกันนั่นแหละ เบิ่งเด้อครับผมบรรยากาศครับ สระน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดให้น่าอยู่ไหมครับ มีกระเจียวป่ามีจั่งซี้ล่ะกระเจียวป่ามีขิงไคมีขิงมีทุกอย่างครับผมบักไข่บักหอยก็แซวอยู่ มีฮอดม้าครับผมพู้นม้าครับผมม้าพู้นม้าเขาเลี้ยงม้านำครับม้างามครับเลย ผมมายืนถ่ายวิวหม้องนี้ก่อนครับผมเพิ่นเจ้าของเพิ่นใจดีบ่ว่าดอก นี่ครับทางย่างครับเป็นตาม่วนครับผม โอ้ครับนี่บ่ให้ปลาออกเลยนี่ ครับยืนชมวิวสังกะสีก็ดีๆเลย นี่ครับผม เถียงก็เถียงง่ายๆครับมีอู่เปนอนครับมีรูปพ่อนำครับผมรัชกาลที่9รัชกาลที่10ไว้หัวนอนครับผม มีหม้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกบบ่นั่นไปเฮ็ดหยังให้เบิ่งจักหน่อยครับผมเบิ่งจักหน่อยเพราะเพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอกเพิ่นบ่ได้เขียนป้ายว่าห้ามเข้าห้ามบุคคลภายนอกเข้าห้ามอะไร เพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอกครับผมพี่น้องเอ้ยนะ ทางเข้า ก็เป็นทางเนาะครับเนาะเอาไว้พักผ่อนครับเพิ่นก็บ่ได้หวงได้ห้ามหยังดอก เราก็เบิ่งครับผมเบิ่งบรรยากาศครับ จะม่วนครับผม นี่ผมมักหม้องนั่งนี่นั่งใต้ร่มไผ่ครับผม มีโต๊ะนี่ง่ายๆนั่งใต้ร่มไผ่แล้วก็มีทางย่างไป แล้วก็มีแบบหม้องใส่ไส้ที่นี่มันใส่ไส้เวลาน้ำมาแห้งก็ใส่ไส้ ใส่ดักปลาไว้ครับผมนี่มี หม้องนั่งครับผม มีหม้องยืนหม้องพักหม้องยืนเอา ขาลงน้ำก็ได้ครับผมยืนแช่น้ำนะครับปลามาตอดอย่างเงี้ย ครับผมนี่ มักแต่หม้องนี้เลยครับโอ้มักขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับผมเดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ยได้มาแล้วครับก็พา พี่น้องมาเที่ยวชมครับผมเบิ่งจักหน่อย เราปลูก พื้นที่สระน้อยๆแต่ว่าปลูกของเต็มเลยครับผมทางย่างก็ แปลนดีครับผม อิหยังนี่งามครับสมุนไพรมีแต่สมุนไพรครับบักม่วงก็มีครับ ของเราเข้าไปเรือนแล้วครับ เด้อครับผมโอ้เลี้ยงปลาครับผมปลาดุกครับ เลี้ยงปลาดุกนี่ก็สั่งครับผม ปลาดุกน้อยกำลังน้อยๆครับผม ก็สั่งน้อยๆครับ เฮ็ดเข้าท่าที่สุดแล้วครับใส่ถังนำครับถัง ผมอยากสิลองเฮ็ดเบิ่งคือกันแหละครับจักอันหนึ่งครับผมหาเงินซื้อ แบบนี้ก่อนครับจักอันหนึ่ง เลี้ยงมันลอยน้ำเลี้ยงในสระใหญ่ครับผม เจอครับผมบรรยากาศสุดยอด เบิ่งได้ส่ำนี้แหละครับผมเบิ่ง พอเป็นแนวทางครับผม ว่าผู้ใดอยากมีสระน้อยๆผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้ครับบรรยากาศแบบนี้ครับผม ก็เฮ็ดได้ครับผมนี่แหละคือความสุขนี่ครับความสุขความ ผาสุกความแบบพอเพียงนี่ครับอยู่แบบนี้แหละพอเพียงอีหลีเลยครับนี่เห็นมาเห็นของแท้เลยนี่ บ่ต้องหรูหราบ่ต้องอันนี้เลยครับแค่แต่เฮ็ดมีแต่มีหม้องเซานี่ก็โอเคเลยนี่ ส่ำนี้ก็พอเลยครับผม เดี๋ยวครับเขาออกมาอยู่ข้างนอกแซวเลยครับ ออกมาอยู่ข้างนอกกันครับพี่น้อง ทางบ้านศรีประจันครับทางไปบ้านเพื่อนรบครับดีลกจองชนะบ้านเพื่อนครับที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ พอดีพอเราไปเอาไก่มาเลี้ยงเพิ่มอีกครับผมเอาไก่ไข่ครับผม ไก่ไข่ประมาณ50ตัวครับไก่ พอเราเลี้ยงเพื่อนเขาเลี้ยง200กว่าตัวเขาไม่ไหวครับเขาหัวอาหารแพงครับผมโอ้ มีน้ำพุน้ำพดครับผม ยังไงต้องเอามาเลี้ยงครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย นี่เขาออกมาอยู่กันเซลๆนี่บอกครับมีหมาแล้วหมาเขาเลี้ยงมา ครับผมพี่น้องเอามาฝากพี่น้องสำเร็จแล้วครับ คลิปสั้นๆครับผมคลิปสั้นๆแต่ว่ามีความสุขครับผมเบิ่งด้วยแหละครับ มองไปทางไหนก็จะเป็นทุ่งโล่งนี่ครับบรรยากาศ อีกด้านหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ อยู่เขตชายแดนครับผมเอามาฝากพี่น้องสำเร็จครับ บรรยากาศก็ดีครับผมนี่มีกองเฟืองตรงนี้ เห็ดเฟืองก็สิออกโอ้เห็ดเฟืองออกตัวนี้ครับเห็ดเฟืองเห็ดฟาง เห็ดฟางโอ้นี่ ต้นประดูครับผมต้นดู ต้นประดู ต้นประดู มีข้าวด้วย นี่ครับผมบรรยากาศได้ครับบรรยากาศได้จริงๆ ครับผมอยากจัดสวนแบบนี้ก็ได้ครับจัดให้น่าอยู่ก็ทำแบบนี้นะครับพี่น้อง ผู้ที่อยากเห็นให้น่าอยู่ก็จัดได้ครับนี่ทำแบบนี้ครับ